ฮับแอดบ่ได้ แต่ฮับใจอ้ายแทนได้บ่ นี่เป็นคำขอ น้องลาอย่าเป็นใจ แข็ง เฟซใจของพี่ฮับแอดคนดีคนเดียวก็ เต็ม บ่ได้มาขี้ตัวเล่นเกม ติวเข้มหัวใจให้ฮักเพียงเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อครูเต๊าะนะครับ ตอนเวลา ใกล้ๆสิเที่ยงคืน มากินข้าวเที่ยงนำกันบัดนี้ เที่ยงอีหลี เที่ยงคืนนะครับ มื้อนี้นะครับ จะมา กินมาม่าเกาหลี ลองเบิ่งเนี่ย นะครับ มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมานะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะครับ ที่ให้มาม่ามาลองนะครับ มาม่าสิ เรียกว่าอิหยังก่อนนี่ ซ้ำยุ่งซ้ำยังอย่างสักอย่างของมันเนี่ย หยังบุนะครับ เป็นของเกาหลีนะครับ เพิ่นว่า เสร็จละอ่านมันเลย ซ้ำยัง ซ้ำยัง เผ็ดตายบ่เอาเรื่องเพิ่นว่า ลองมึงดูว่าซั่น ก็สิลองให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับก็มากับของข้างเคียงเยอะแยะหรือเปล่านะครับ มีทั้งไข่นะครับ ไข่ต้ม ต้มเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ส้มเนื้อยายจันนะครับ ส้มเนื้อยายจันแล้วก็ กุ้ง คั่ว แล้วก็อบนะครับคั่วกินบ่เบิดแล้วมาอบต่อนะครับ กับผักแกล้มมีมะระจีนนะครับบักแตง แล้วก็ คันบ่เผ็ดพอกับบักพริกใหญ่นี่แหละนะครับ กินไปนำนะครับ มาลองเบิ่งบาดนี้ เผ็ดบ่เผ็ดบ่รู้นะครับบ่เคยกินจักเทื่อนะครับ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้นะครับ ลองเบิ่งก่อนนะครับ ปาด เส้น เหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่ม พันใส่จังซี่เลยนะครับ นะครับ เผ็ดบ่ย่านนะครับ ลองเบิ่ง บ่เคยจักเทื่อนะครับบ่เคยกินเลย เพราะว่ายุคนี้ ลุงข้างบ้านนี่มาม่ามันแพงนะครับบ่ค่อยกินนะครับ อันนี้เพิ่นมาให้รีวิวเบิ่งลองเบิ่งนะครับก็สิกินให้เบิ่งนะครับ มันสิค่อยๆ เผ็ดขึ้นนะครับ แต่ว่าเผ็ดหลายสำหรับคนไทยนะครับ กินได้นะครับ แต่คนบ่มักเผ็ดนี่ก็สิเผ็ดอยู่ละนะครับ ใส่ได้ใส่ได้ พริกเกาหลีนะครับ ข้าวเที่ยงคืนนะครับ ที่จริงแล้วนี่ การกินข้าวตอนเวลากลางคืนนี่ มันบ่ดีนะครับบ่ดี แต่ว่าคันหิวก็กินนะครับบ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานนี่ กินแต่ก๋วยเตี๋ยว ข้าวบ่ได้กินนะครับ อย่าลวกโดนนะครับเส้นเนี่ย ลวกโดนมันยังเปื่อยครับ เอาพอนุ่มๆเด้งๆนะครับ ค่อยกินง่ายกินแซ่บนะครับ ใครตื่นมาเห็นตอนกลางคืนนี่ก็ หามากินนะครับ คันใกล้เซเว่น โอ้ย แกล้มมะระนะครับ มะระนี่กินได้ก็ดีนะครับ ดีต่อร่างกายนะครับ มีประโยชน์ บ่ขมหลายนะครับ มากิน เดี๋ยวดู ลองสมเนื้อยายจันนั่นเนี่ย มากันห่ออยู่ เอามาลองจาก 3-4 ห่อมาสิ สั่งซื้อได้นะครับ แต่ตอนนี้เบิดแล้วเลยบ่เฮ็ดอีกพร้อมนะครับ <laughs> พูดทำไม ปากแดงใจบายแล้วบัดเนี่ย ยังบ่เผ็ดปานใด กินกับอีก ขึ้นดังหินๆ ต้นเนี่ย จะเป็นหยังบ่เต็มจานเนี่ย กุ้งฝอยนะครับ กัดบักแตงใส่นำ มันบ่เผ็ดหลาย มีคนบอกว่ากินยามใดก็สิแซ่บว่าซั่น <coughs> กินยามหิวเลยครับ หิวยามใดแซ่บยามนั้น มีคนบอกว่าเป็นหยังคือกินข้าวเดิกแท้ว่าซั่น เฮ็ดงานบ่ว่าซั่น บ่ครับ เบิ่งซีรีส์ มันใกล้ปิดเทอมแล้วเด้ ต้องเบิ่งซีรีส์นะครับ โอ้ย ส่งหูห่าหูห่าแท้นี่ หมูก็สิย่อยแล้วบ่เนี่ย อยู่ไสก็ฮ้อนครับช่วงนี้พี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ซุมนักเรียนทั้งคู่นะ อยู่หาเล่นน้ำเด้อ ปิดเทอมก็ได้ เปิดเทอมมามันครบ 32 ประการเนี่ย ร่างกายนะ โอ้ย โอ้ย เผ็ดจนปากโปวันนี้ ปากแห้งโปอยู่ โอ้ย นะครับ แต่รู้สึกว่าเผ็ดนะครับ เผ็ด เผ็ดอยู่ <coughs> เผ็ดร้อนๆ นะครับ เป็นเผ็ดร้อนนะครับ มันพริกเกาหลีเนี่ย หาซื้อใส่มาปลูกเนี่ย <laughs> ปลูกบ้านเฮามันขึ้นบ่ เอา พี่น้อง โจยส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พักยกแป๊บหนึ่งนะครับ ยามกินน้ำก่อน รู้สึกว่ามันเผ็ดฮ้อนแล้วนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ สำหรับผู้เพิ่นเอามาให้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีหลีนะครับ ปกติก็บ่ค่อยซื้อกินนะครับ เกาหลงเกาหลีเนี่ยนะครับ แต่ว่ามาเมืองไทยก็บ่ซื้อกินนะครับ มันแพงนะครับ นายกผู้ใดบ่นี่ เป็นนายกนี่ กะใช้สอยประหยัดนะครับ มาม่านะครับ กินก็ดีบ่ ดีอยู่ครับ มันแซ่บนะครับ แซ่บนะครับ คิดพ้อสมัยเป็นเด็กหอนะครับ อาหารหลักคือมาม่านะครับ กับไข่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคนที่เพิ่นเอามาให้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ รีวิวให้เบิ่งเราเด้อนะครับ เผ็ดนะครับ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำครับ จั่งเห็นกวางมายามมั่งนะครับ เขาขึ้นเล้าเห็นเจ้าเทื่อเดียวนะครับ สุขเสมอมันเสมอวันเครือเก่าทั้งใหม่นี่แหละนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่ามีนะครับ ฝากกดนะครับ หัวใจให้แน่นะครับ สิลองเฮ็ดคลิปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคนนอนดึกนะครับ สิได้หิวข้าวนำกันนะครับ นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาค่อยเว้าพื้นกันบัดนี้ <laughs> นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้านะครับ สิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับ ให้เบิ่งอีกนะครับ มีหยังก็สิลองเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ครูเต๊าะนะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เทื่อหน้าฟ้าใหม่พ้อกันอีกเทื่อครับ สวัสดีครับ